ราช 2547 ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของท่านประธานฉัตรชัยประเสริฐสุวรรณ และท่านผู้บริหารระดับสูงที่มีแนวคิดในการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยผสานกับการค้นคว้าวิจัยอย่างจริงจังจากทีมนักวิชาการในการสร้างสรรค์สุดยอดนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรจากธรรมชาติหรือเกษตรอินทรีย์ที่ลดการใช้สารเคมีด้วยการนำเข้าสารประกอบซึ่งได้มาตรฐานจากต่างประเทศเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงโดยไม่กระทบกับสภาวะโลกร้อน เพื่อคืนชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ให้กลับมาสู่ผืนดินไทยอีกครั้งและนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีของเหล่าเกษตรกรไทยให้กลับมามีรอยยิ้มและความสุขอย่างยั่งยืน นอกจากนั้นทางบริษัท O2 International จำกัด ยังได้สร้างระบบเครือข่ายธุรกิจแบบขายตรงที่มีประสิทธิภาพขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกๆคนในทุกๆสาขาอาชีพซึ่งมีความมุ่งมั่นและแสวงหาโอกาสในการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ได้ก้าวเข้ามาสร้างธุรกิจของตัวเองที่ไร้ความเสี่ยง และสามารถเติบโตขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัด พร้อมกับรายได้และผลตอบแทนที่คุ้มค่า ซึ่งสามารถกำหนดได้ด้วยตนเองจากการสนับสนุนของนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ชั้นยอดของทางบริษัทที่มีความหลากหลายและครบถ้วนในภาคการเกษตรอย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้คือ เจตนารมณ์อันยิ่งใหญ่ของบริษัท O2 International จำกัด ในการที่จะสร้างสรรค์สุดยอดนวัตกรรมเกษตรอินทรีย์ที่ครบถ้วนและสมบูรณ์แบบ เพื่อคืนชีวิตอันอุดมให้กับผืนดินไทย และคืนคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเหล่าเกษตรกร พร้อมระบบธุรกิจเครือข่ายที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับเหล่าสมาชิกทุกคน และเหนือสิ่งอื่นใดคือการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างผลผลิตการเกษตรคุณภาพ อันนำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตและก้าวไกลอย่างไม่หยุดยั้ง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
โอ ทูโอทูโอทู โอทูยิ่งใช้ยิ่งรวย คุ้มเกินราคาจริงด้วย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการรวยทั่วไทยท่านผู้ชมครับบอกแล้วว่า ของจริงของแท้มันต้องออกภาคสนามครับ ต้องไปลุยพื้นที่ต้องไปหาพี่น้องเกษตรกร ตัวจริงเสียงจริง และวันนี้ครับ ตามคำขอเราจะต้องไปพื้นที่ไปสำรวจกันดูซิว่า O2 ช่วยพี่น้องเกษตรกรได้อย่างไร ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมโอทูสัญจรวันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดพิจิตรเพื่อมาพบเกษตรกรตัวจริงเสียงจริง
ครับ
ที่ได้เอาโอทูมาใช้นะครับได้ผลดียังไงเราจะมาพูดคุยกับคุณเข็มทองกันเลยนะครับสวัสดีครับคุณเข็มทอง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับอ้าวแนะนำตัวหน่อยครับคุณเข็มทองครับ
ครับผมชื่อเข็มทองจิตชนะอยู่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรครับ
ครับเห็นบอกว่าเอาโอทูมาใช้มากี่ปีแล้วครับคุณเข็มทอง
ครับ 3 ปีปีนี้ครับ
3 ปีปีนี้โอ้แสดงว่าของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันดีถึงได้ใช้ติดต่อกันตลอดมาเลย
3 ปีปีนี้ ครับ
อ๋อแล้วส่วนมากแล้วเนี่ยที่เอามาใช้เนี่ยใช้กับอะไรบ้างครับ
ตัวผมเองเนี่ยผมเอามาใช้กับนาข้าว
นาข้าว
นะครับนาข้าวเป็นส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เลย
ฮะ
เพราะว่าตรงนี้ปลูกนาข้าวนาข้าวนี่กี่ไร่ครับ
นาข้าวของผมเนี่ยมี18 ไร่
18 ไร่
18 ไร่
อ๋อแล้วเห็นบอกว่าได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีทุกปี
ปีแรกก็เพิ่มขึ้นนะครับพอปี2ก็เพิ่มขึ้นอีกพอปีที่3เพิ่มขึ้นอีกปีนี้ปีที่ 3ปีนี้ปีที่3
ครับ ปีที่3 เพิ่มขึ้น เห็นบอกว่าเพิ่มเป็นทวีคูณเลย
เป็นทวีคูณ
อ๋อ
18 ไร่ครั้งสุดท้ายนี่เชื่อไหมครับผมได้22 เกวียน60 ถัง
ฮะ
นะ18 ไร่ครั้งสุดท้ายนี่นะครับ
แสดงว่า พี่อยากจะพิชิตรางวัล
ใช่ครับ1 ล้านบาทของท่านดร
อ๋อ
นะครับ
นี่ก็ใกล้เคียงแล้วสิครับ
ครับแต่ครั้งเนี้ยครั้งล่าสุดเนี่ยครับที่เรายืนอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ครั้งนี้แหละ มีความหมายเยอะ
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 เห็นดูดิครับต้นข้าวเนี่ยแข็งแรง
ครับ
ใบเขียวตั้งไปทั้งทั่วทุ่งเลยนี่จะได้เกี่ยวเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ใช่ ครับก็คงไม่เกินวันที่20 ธันวานะครับ ก็อย่างจะเรียกว่าคงไม่เกินวันที่15 ธันวา
ครับ
นะฮะ15 ธันวา
เห็นบอกว่านะครับมันทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เริ่มต้นนี่ก็คือใช้ O2 ฟาวก้าใช่ไหมอ่ะเดี๋ยว
ครับ
มาดูกันอ่ะ O2 ฟาวก้าคือตัวนี้ใช่ไหมคุณเข็มทอง
ครับตัวนี้ครับใช้โอทูฟาบาก้าครับ
ครับ ประโยชน์ของมันคืออะไรทำยังไงครับ
ปรับสภาพดินนะครับเพื่อให้ดินเนี่ยอุ้มน้ำได้ดีดินร่วนซุยนะครับ
ครับ
ปล่อยแร่ธาตุอาหารให้กับต้นข้าวได้ดีนะครับ
อ๋อเริ่มตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ O2 ฟาวก้าปรับปรุงโครงสร้างของดินนะครับทำให้ดินเนี่ยฟื้นฟูกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิม
ครับใช่แล้ว มีชีวิตเหมือนเดิมนะครับ
จะสังเกตดูได้ว่าโอ้โหมีขุยไส้เดือนเยอะมากเลย
ครับครับครับ
ถ้าเกิดมีขุยไส้เดือนเยอะนี่แสดงว่าดินสมบูรณ์แล้ว
ดินเราสมบูรณ์แล้วมีชีวิตชีวาแล้วนะ
แล้วที่สำคัญเห็นบอกว่าเอาไปย่อยสลายตอซังข้าวได้ด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้อย่างนี้ดีเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ต้องเผา
ไม่ต้องเผาไม่ต้องจุดไฟทั้งสิ้นนะครับ
โอ้
ฟางข้าวเราพอเกี่ยวแล้วเนี่ยฟางข้าวเราใช้โอทูฟาโวก้าเนี่ย
ครับ
ฉีดเข้าไปเลยครับในอัตราส่วน1ซีซีต่อน้ำ2ลิตรนะครับ
อ๋อ
ครับ ฉีดเข้าไปเลย
ครับ แต่ยังไม่พอนะครับก็คือตอนช่วงที่เราเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอามาแช่ข้าว
ครับ
ใช่ไหมใช้อะไรแช่
ใช้โอทูฟาโวเจนนะครับ
ครับ
แช่ในอัตราส่วนน้ำ200ลิตรใส่ไป20ซีซีนะครับ
ครับ
แช่ข้าว
เอ้าตัวนี้มันทำให้รากงอกเร็วใช่ไหม
มันทำให้เมล็ดข้าวเนี่ยเหมือนกับมันเป็นสารอาหารนะฮะ
ครับ
ไป ให้ข้าวเนี่ยมีอัตราการงอกเนี่ยเจริญเติบโตได้เร็ว
อ๋อได้ไวขึ้นแล้วก็แถมยังมีภูมิป้องกันโรคได้ด้วยนะครับ
ได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เห็นบอกว่าพอข้าวได้ประมาณสักเท่าไหร่นะครับถึงเอาไปฉีด
20 วัน20 วัน
20 วันแล้วฉีดช่วงไหนครับเนี่ย
20 วัน ฉีดช่วงเช้านะครับในเวลา6 โมงเช้าไม่เกิน4 โมงเช้านะครับในเวลา
อ๋อช่วง6 โมงเช้าเกินไม่เกิน4 โมงเช้า
ครับ
อ่า
ในอัตราส่วน30 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับแล้วก็ผสมฟาโวนินเข้าไปด้วยสัก50
อืมครับ
ซีซี
อ๋อตัวสีแดงนี่
นะเพื่อเป็นตัวเสริมภูมิคุ้มกันให้กับต้นข้าวนะครับในการป้องกันเพลี้ยแมลง
อ๋อป้องกันเพลี้ยแมลง
นะครับ ครับเพลี้ยแมลง
แล้วอย่างนี้ ตัวนี้มันเป็นสกัดมาจากพืชอินทรีย์
พืชสกัดมาจากพืชธรรมชาติ
แล้วเราต้องป้องกันไหม
ครับ
ป้องกันปิดปากปิดจมูกไหมฮะ
อ๋อ ตัวนี้ไม่ต้องนะครับเพราะมันเป็นอินทรีย์ชีวภาพนะครับไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นต่อ คนนะครับไม่มีอันตรายใด
ครับ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้และผู้บริโภคด้วยไม่มีสารตกค้าง
ๆนะ ใช่ครับ ครับ
โอ้ยเป็นอินทรีย์ 100%
100%
นะครับโอ
นะครับ
้
คือมือเราแตะต้องได้สามารถที่จะจับอะไรคว้าอะไรใส่ปากได้เลย
เอาได้เลย
นะไม่ต้องล้างน้ำ
อ๋อไม่ต้องล้างน้ำใช่ไหมครับ
นะ ครับ
เห็นบอกว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เด็ดเด็ดจริงๆเลย
อ๋อตัวนี้ O2 Premium
O2 Premium นะครับเป็นยังไงอ่ะ
ครับ คือตัวนี้นะ O2 Premium เนี่ย ขวดนึงเนี่ย500 ซีซีนะสามารถที่จะฉีดเข้าได้โอ้หลายร้อยไร่หลายร้อยไร่เพราะเราใช้1
ครับ โอ้ ครับ
ซีซีเนี่ยต่อน้ำ25 ลิตรนะฮะ
โอ้
ต่อ1เป้1 เป้สะพาย
โอ้จากเดิมเท่าไหร่ครับ
จากเดิมเนี่ย
1 ซีซี
3 ซีซี4ซีซี
เออ
2ซีซี
อ่าครับ
ต่อ 1เป้นะ 2 ซีซี
ตอนหนึ่งถังเป้อ๋อนั่นหมายความว่าก็คือ1ซีซีใช้ในใช้น้ำ5 ลิตรนะครับหนึ่งถังเป้ใช้4 ลิตรแต่ตัวนี้นะครับ
1 ซีซีต่อ1เป้
ครับโอ
ต่อ 1 เป้เลย
้ใช้น้อยมากเลย
คือมันใช้สะดวก
ครับ
นะฮะมันใช้สะดวก
แสดงว่าตัวนี้เนี่ยใช้ได้ถึงเป็นร้อยหลายร้อยไร่
เป็นร้อยไร่เป็นร้อยไร่
หลายร้อยไร่มากเลยใช่ไหมครับ
ครับ เพราะคุณภาพความเข้มข้นเนี่ยจะเพิ่มทวีคูณจาก O2 ฟาโวเจนเนี่ยโอ้
3 เท่าตัว
หลายเท่าตัว
นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเห็นผลผลิตแล้วเนี่ยโอ้โหคุณเข็มทองภูมิใจไหมครับเนี่ย
โอ้โหภูมิใจฮะ
ดูเม็ดข้าวนะครับเนี่ยนะฮะ
นะฮะ มันจะมีแป้งนะฮะมีแป้งเต็มทุกเม็ดนะครับ
ครับ แล้วเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยนะครับที่สำคัญคือมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับนะ
เต็มเม็ดเต็มเม็ด เต็มเม็ด ครับ
ขออนุญาตนะครับดึงนิดนึงนะ
ครับได้เลยครับได้เลย
โอ้โห
เดี๋ยว
นี่นะครับ
เอาออกมามากเดี๋ยวจะไม่ได้ไร่ละ2 ตันนะ
<laughs> <laughs> เอาแล้วถ้าเผื่อสมมติว่าเกษตรกรเนี่ยนะครับอยากจะมาเข้ามาชมแปลงเกษตรของคุณเข็มทองเนี่ยนะครับคุณเข็มทองสามารถบอกที่อยู่ให้เกษตรกรได้เข้ามาชมสักหน่อยได้ไหมฮะ
ผู้ที่อยากจะมาชมแปลงนาของผมนะครับติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ของผมได้ 0895623000 นะครับ
ครับ ครับ ชื่อครับ
ผมเข็มทองจิตชนะอำเภอดงเจริญครับ
ครับจังหวัดพิจิตร
ครับ จังหวัดพิจิตร
นะครับ
นะครับ
ก็ยินดีนะครับให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
วิธีการใช้
วิธีการใช้ ครับ
ผลิตภัณฑ์
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจ
ฮะการทำธุรกิจเกี่ยวกับ O2 นะครับ
ใช่ ใช่ไหมครับโอ้เห็นบอกว่ามีรายได้จากการใช้ O2 f a v o g e n เนี่ย มาแล้วหลายแสน
ยอดหลายแสนละ
หลายแสนใช่ไหมครับถ้าเบื่ออยากรวยก็โทรมาได้เลย
ครับ ครับ ข้าวเราก็ได้เพิ่มผลผลิตมากขึ้นรวยขึ้นลดต้นทุนนะครับ18
ครับ ครับ
ไร่เนี่ยผมจะทำให้ได้36 ตัน
โอ้
36 ตันก็คือไร่ละ200ถังนะครับตอนนี้ผมทำมาได้ละ
ครับ
ไร่หนึ่ง120 กว่าถังแล้วล่ะ
อ๋อครับครับ
นะแต่เป้าหมายสูงสุดคือผมไร่ละ2 ตัน
โอ้ไร่ละ2 ตันจะพิชิตให้ได้ว่างั้นเถอะ
จะพิชิตให้ได้นะครับ
นะครับเอ๊ะเห็นบอกว่า ผลิตภัณฑ์ของ O2 เนี่ยทำให้คุณได้ทั้งรถทั้งบ้านเลยอ่ะ
ครับตอนนี้ผมได้มาแล้วครับรถวีโก้1 คันครับก็ปลูกบ้านใหม่อีก1
โอ้
หลังนะครับ
นะครับ
ที่ได้เข้ามาอยู่กับ O2 ที่ได้กลับมาอยู่กับแม่ทีมคือครูน้อยนะครับ
อ๋อคุณน้อย O2 ใช่ไหมครับโอ้สุดยอดเลยนะครับคุณน้อยเนี่ยนะแล้วมั่นใจใน
ครับ นะฮะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เต็มร้อยไหมครับ
โอ้โหเต็มร้อยฮะ
เต็มร้อยนะครับเกินร้อยนะครับ
เกินร้อยนะฮะเกินร้อยตอนนี้นะครับ
อ๋อมั่นใจเลยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้
ตอนนี้ฮะ
O2 เป็นยังไงครับ O2
O2
เยี่ยม
เยี่ยม เนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ยคือขุยไส้เดือนคือแสดงให้เรารู้ว่า ดินที่อุดมสมบูรณ์แล้วจะมีไส้เดือนขึ้นจะมีขุยไส้เดือนขึ้นแบบนี้ครับคือเนื่องมาจากสาเหตุที่ว่าเราใช้ O2 ฟา โวก้าปรับสภาพดินปรับความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับให้อุดมสมบูรณ์ ให้ดินเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ดียิ่งขึ้นมันก็จะมีขุยไส้เดือนแบบนี้นะครับท่านผู้ชมขุยไส้เดือนเนี่ยมันก็จะทำให้ข้าวเจริญเติบโตได้ดีนะครับเพราะว่าดินเราไม่มีสารพิษไม่มีความเป็นกรดเป็นด่างแล้วนะฮะนี่นะครับที่ ประโยชน์ของ O2
วันนี้เราจะเดินทางมาเพื่อที่จะมาติดตามผลงานของผลิตภัณฑ์ O2 ที่เกษตรกรได้นำมาใช้ได้ผลดีอย่างไรเราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรท่านนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับคุณพี่มะลิใช่ไหมครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จ้า
คุณพี่มะลิชูขุนทศ
จ้า
นะครับนะอ้าวคุณพี่ครับคุณพี่รู้จัก O2 ได้อย่างไรครับ
ดูจานดำมาจ้ะ
ครับดูจากจานดำ
จ้ะ
ตัดสินใจนานไหมกว่าจะได้ซื้อ
3 วัน
3 วันแล้วครั้งแรกคิดว่ามันแพงไหม
ก็ตอนแรกก็คิดว่าแพงนะพอได้ใช้แล้วไม่แพง
ไม่แพงเอ๊ะแล้วมันมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นหรือว่าสินค้าบริษัทอื่นเนี่ยเยอะแยะทำไมไม่ตัดสินใจครับ
จ้ะ ก็ดูเปรียบเทียบเขา หลายอย่างนะจ้ะเลย3 วันวันที่3ตัดสินใจ
จ้ะ
คือเห็นผลงานน่ะก็พอใจเลยจ้ะ ดี
พอได้เอามาใช้แล้วก็ดีใจ
จ้ะ ดีใจ
เห็นแล้วมันความแตกต่างกันเยอะ
จ้ะ
นะครับเนาะอ๋อแล้วใช้กับพืชชนิดไหนบ้างครับ
ก็มันก็ใช่ข้าวโพดก็ใช้
มัน ครับ
ข้าวก็ใช่จ้ะ
ข้าว ก็ใช้โอ้แสดงว่าโอทูเนี่ยใช้กับได้กับพืชทุกชนิด
จ้ะ จ้ะ
เนาะ นะครับเห็นบอกว่า ตรงเนี้ยแปลงมันเนี่ย กี่ไร่ครับ
แปลงนี่มัน18 ไร่
18 ไร่18 ไร่เนาะ
จ้ะ
นี่มันได้กี่เดือนแล้วเนี่ยไหนดูสิ
5 เดือน5 เดือนเองจ้ะ
5 เดือน โอ้โห5 เดือน สูงท่วมหัวเลยนะอ้าวเห็นเมื่อกี้นี้บอกว่ามีแปลงที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหมอ้าวแปลงคุณแม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วเป็นไงเห็นผลงานแล้วเป็นไงบ้างครับ
เห็นผลงานเขาแล้วก็ดีจ้ะ
ดีเนาะ
จ้ะ
เนี่ยมันแตกต่างกันไงเนี่ยเรามาดูกันนะครับนี่อันนี้
มันแตกต่าง
ใช่ไหมไม่ใช่ยกนั่นก็
คือมันที่ไม่ได้ใช้
ยก
ใช่ไหมครับอันนี้
นางยก
แปลงตรงข้ามกันใช่ไหมครับ
จ้ะ
ที่เนี่ยเห็นไหม
จ้ะ
นะเดือนเดียวกันวันเดียวกัน
วันเดียวกัน
วันเดียวกัน
พันเดียวกัน
จ้ะ
ทุกอย่างเหมือนกันหมด
จ้ะ
จ้ะ
ปลูกพร้อมกัน
จ้ะ
โอ้ นี่ครับโอ้ท่านผู้ชมนะครับความแตกต่างกันเยอะมากเลยนะครับนะโอ้แล้วอย่างนี้ปีหน้าเนี่ยคิดว่า เห็นผลงานอย่างนี้แล้ว อยากจะใช้บ้างไหม
สั่งจองแล้วจ้ะ
โอ้สั่งจองไปแล้วด้วยนะครับท่านผู้ชมนะฮะเห็นผลงานแล้วโอ้โหไม่ต้องถอนเนี่ยก็สั่งจองไปแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ต้นมันเนี่ยก็แตกต่างกันมากมายนะครับเนาะวางก่อน แล้วพี่มาฉีดกี่รอบครับเนี่ย
อันแปลงนี่ กี่รอบแล้วฮะ
2 รอบ
2 รอบจ้ะ
2 รอบแล้วนะครับเนาะ นี่แสดงว่าเราฉีดมาแล้ว2 รอบ โดยปกติแล้วพี่เป็นคนฉีดเองไหม
<laughs> แฟนฉีดจ้ะ
อ๋อให้แฟนฉีดใช่ไหมครับโอ้แต่ก็เห็นผลขนาดนี้นะครับเนาะ แล้วอัตราการ